พ.ศ. ใดคุณพ่อ
อ๋อ เรื่องที่เกี่ยวกับตัวนี้เนาะ
ครับผม
ผมรู้จักความมาหั่นล่ะ
ประมาณจักปีครับ อายุจักปี
เดี๋ยวนี้ผมห้าสิบเอ็ด
เดี๋ยวนี้51เกิด พ.ศ.
สี่
2504เนาะ
ครับ
พ่อเห็นตอนอายุจักปีครับ
ตั้งรู้จักความมาเด็กน้อยว่ารู้จักความมันก็ถามยายโลดล่ะ
บอกประมาณ3-4ปีได้บ่
บ่แล้วครับพูดตั้งแต่
บ่แม่นประมาณอายุ 3-4ปีได้บ่
โอ้อายุผมประมาณห้าปีนะอ่าครับประมาณห้าปี
ประมาณ5 ปีเนาะ ครับผม
2509เนาะ
ครับเห็นขึ้นอยู่ไสพ่อ
ครับ อยู่น้ำโขงนะครับ
น้ำโขงบ่พ่อไปเบิ่งหม้องใด
ครับเบิ่งอยู่แต่ก่อนบ้านผมอยู่ติดน้ำโขงเนี่ย
อยู่ท่าใดเขาเอิ้นท่า
อยู่ท่าบ้านน้ำเปนะ
ท่าบ้านน้ำเปียเนาะ
ครับ
ครับขึ้นหลายบ่ปีน่ะ
แต่ก่อนมันขึ้นหลายเลย
บ่
ที่ขึ้นแต่ละชุดนี่เป็นบ่ต่ำกว่าสามล่ะ
บ่ต่ำกว่าสาม
สามครับ
จี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยบ่
จิตๆไล่ๆกันเบอร์สามขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วบ่ สีใดแน่ที่เห็น
สีอืมอมชมพูเนี่ยสี
บ่
คล้ายๆสีบานเย็นบ่สี
บ่เห็นสีอื่นบ่บาด
บ่มี
ในช่วงที่มันขึ้นมีเสียงปืนมีเรือผ่านมีหยังบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่
บ่แต่ก่อนมันบ้านเขาก็บ่เจริญ
อือ ครับผม
มันก็เล่นตามประเพณีเก่าๆนะ
ครับผม อืม
มีจุดพลุจุดบังแก๊สบังหล่อเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเอา
ครับผมอ๋อครับบาดนี้เท่าเท่าที่พ่อเห็นมานี่เนาะ
ครับ
สุปีสุปีมานี่ที่มันขึ้นนี่เห็นใกล้ที่สุดส่ำใดครับ
ก็ประมาณห่างจากฝั่งไปประมาณยี่สิบเมตร
20เมตรใกล้สุดเลยบ่
ไกลสุด
เห็นปีใด
ก็ในช่วงปีขึ้นหลายที่สุด เอาเอาง่ายๆ
ปีใดครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
18เห็นใกล้สุด20เมตร
ครับ
เห็นใกล้สุด20เมตรเนาะยังเป็นสีเก่าอยู่บ่ครับ
สีเก้า
บ่อ๋อขึ้นสูงปานใดกะว่า
ขึ้นประมาณเท่าแปดสิบหรือร้อยเมตรเนี่ยประมาณ
ประมาณ100เมตร
ครับ
โอ้ประมาณ100เมตรเอ่อขึ้นประมาณ 100เมตรเนาะโอ้บาดนี้ความเชื่อความเชื่อเรานี่คือว่าเป็นมนุษย์เฮ็ดได้บ่หรือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติมันเกิดขึ้น
ประมาณ ก็ตามดั้งเดิมผู้เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่า
ครับ
ตั้งแต่ยายแม่ของแม่ผมล่ะ
อืม
แม่ของแม่ผมก็ขึ้นมาแบบนี้ตลอด
ครับ อืม
บ่มีผู้ใดมาเฮ็ด
บ่
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดก็บ่คือบั้งไฟเฮาจูดมันก็เป็นประกายบ่ครับ
อ๋อ
บั้งไฟเฮาเฮ็ด
ครับ
ก็เป็นประกาย แต่ว่าอันนี้มันบ่บ่มีประกายเด้จะกลมลูกกลมวู้
ครับ อืม ครับบาดนี้ถ้าสมมุติว่าเนาะอันนี้บ่ได้ลบหลู่ลบหยังดอก
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาสิมายิงกระสุนส่องวิถีอะนะ
ครับ
คือสิเคยได้ยินอยู่เนาะ
ครับ
จากเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำไปแม่น้ำไปอยู่ยิงอยู่น้ำประมาณ15เมตรนี่
ครับ
ครับยิงให้เบิ่งเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า
บ่คือกัน
ว่าเอ่อว่ามันมันสิคือกันบ่กับลูกบั้งไฟพญานาค
บ่คือครับ
อยากไปพิสูจน์เบิ่งบ่อยากเห็นบ่
แต่แต่ก่อนเนาะ
ครับ
แต่ก่อนลาวนี่มันมันแตกใหม่ๆปีสิบแปดนะ
ครับ ครับ
เห็นบุญบั้งไฟพญานาคแต่ละปีสิบห้าค่ำบ่มีขึ้นสองมือเลย
ครับ ครับ
ขึ้นแค่สิบห้าตอนเย็นก็จบนะ
โอ้
สิบห้าแต่ณปัจจุบันนี้มาเพิ่มมาขึ้นมาจังไดผมก็บ่รู้
บ่มาเพิ่มเพิ่มเพิ่มมื้อใดครับ
เพิ่มขึ้นมาได้มาเนี่ย
แถมหนึ่งคำ
ครับยามค่ำ
หนึ่งคำกับ 14คำบ่
มันมันอาจจะบ่ตรงกันกับลาว
เดี๋ยวนี้
อืม
มื้อบ่แม่นออกพรรษาก็ขึ้นบ่คะ
บางครั้งมันก็ไทยมื้อนี้บ่ล่ะ
อืม
ลาวเป็นมื้อมื้ออื่นสิเด้แปดสองมันมันบ่ตรงกันนะ
แปดสองหน ครับครับ
มันก็เลยขึ้นใส่ทั้งสองมือ
บ่ บาดทั้งบ้านน้ำเปเฮานี่ มีขึ้นนอกจากแม่น้ำโขงแล้วมีขึ้นหม้องใดอีกบ่
แต่ก่อนนี้น้ำหนองนี่ก็ขึ้น
บ่ขึ้นหลายบ่
ขึ้นหลายครับ
สีเดียวกันบ่
สีเดียวกัน
บ่
ขึ้นเทื่อละห้าบางสิบบางบางเทื่อถึงเป็นชุดมาสิบบาง
บ่ขึ้นสูงส่ำกันบ่บาด
ซ้ำกัน
โอ้บ่อยู่ในหนองน้ำนี่ก็บ่มีเสียงหยังเลย
บ่มี
เรือผ่านก็บ่มี
ครับบ่มี
ในช่วงที่ว่าเราบ่ได้เบิ่งยามกลางเว็นนี่บ่มีไผไปโหยหยังหยังไว้
บ่มี
แมงไม้แมงไหลที่ว่าเป็นแสงเป็นหยังก็บ่มีโอ้
บ่มีครับ มันก็บ่คือกันเด้
โอ้
ปืนซ่องวิถีลาวก็ยิง
ครับ
แต่ก่อนปีสิบแปดสิบเก้ามานี่
ครับ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบช่วงใหม่ๆเขาเจ้าแต่งไม่ปืนเขาเจ้ามันหลายเนาะ
อืม ครับ
เขาเจ้ายิงยิงยิงใส่กับบ่คือกัน
โง่บาดสมมุติว่าสิมายิงให้เบิ่งพ่ออยากเห็นบ่ให้ไปนั่งเบิ่ง
ก็ก็ลองเบิ่งเอามายิงเบิ่งมันสิคือกันบ่ล่ะ
ครับ ครับผมให้พ่อเปรียบเทียบเบิ่งอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แต่รุ่นไหนนะคะที่ว่า อั่น เว้าสู่คุณพ่อฟังนั่นแหมค่ะ
โอ้คุณยาย
ค่ะเพิ่น
คุณแม่ของแม่ผมอีก
โอ้
บ่ เพิ่นว่าจั่งใดคะ
เพิ่นก็ว่าเป็นบั้งไฟพญานาคคือเก่าหั่นแหละ
อืม
ครับ
อืม เพิ่นเห็น
เพิ่น
เพิ่นเห็นมาตั้งแต่เพิ่นก็รู้จักความมาคือกัน เห็นมาตั้งน้อยๆคือกัน
โอ้ โอ้ แต่เพิ่นน้อยน้อยเพิ่นเกิดปีสอง
ครับ
ปีสองใดคะ
ก็เกิดนี่จักได้บ่ประมาณ
ค่ะ
อืม
เพิ่น ตอน ตอนเพิ่นเสียนี่เพิ่นอายุจักปี
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบปี
ค่ะเสียปีใดนะคะ
ประมาณ
สอง
บ่
สองห้าหนึ่งหกสองห้าหนึ่งหก
ประมาณ สองห้าหนึ่งหก
อ๋อ
ครับมา
ค่ะ
สองห้าหนึ่งหกบ่ครับ
ค่ะ
บาดนี้นอกจากเพิ่นบอกให้ฟังว่า มีลูกไฟพญานาคนี่เพิ่นบอกอยู่บอกว่าขึ้นมื้อใดจั่งใด
ครับเพิ่นก็ว่าขึ้นมือเดียวกันเนี่ย
บ่
ขึ้นแต่เฉพาะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
บ่
มือออกพรรษาอย่างเดียว
บ่ฮอดมื้อมาเพิ่นบอกเราไปเบิ่งบ่หรือจั่งใด
ก็ก็พากันเบิ่งเลยแหล้วเพราะฮู้กันแล้วทุกปี
อืม บ่
ทุกปีที่ผ่านมาก็ถึงมือออกพรรษาพวกผมก็ต้องตอนอย่างน้อยเนาะพวกพี่ผู้คุณพี่ผู้ใหญ่เพิ่นก็พากันเฮ็ดนะเฮ็ดกันหลอนแห่แล้วตีกลองร้องเพลงไปตามตามริมน้ำโขงนั่นแหละ
ครับ อืม อืม ครับ
ครับริมน้ำโขงก็ตีไปเอาบังแก๊สบังหลอดจูดไปตามธรรมชาติ
อืม
บ่มีบ่มีกับประทัดอหย่างใดบ่มี
อืม
ดอกไม้ไฟอหย่างเนี้ยแต่สมัยก่อน
อืม
มีแต่บังแก๊สเท่านั้นน่ะเอาไม้ไผ่เฮ็ด
อ๋อ ครับ
ไม้ไผ่เอาลูกเอาถ่านหิน
เพิ่นว่า
อืม
ถ่านหินใส่แล้วเอาน้ำหยอดลงกับจุด อ่า จุดกระดังตึ้ม
เออบางแก๊ส
อั่นแต่กี้เพิ่นว่าเป็น
เออ
เป็นสีหยังพ้อ
สีก็สีเนี่ยนะครับสีบานเย็นสีเนี่ยครับ
อืม
คือมัน
มันเย็นอมชม
ไฟชมพูเออมันคล้ายๆยังไง
ขึ้น
เรียกว่าสีอย่างนั้น
ขึ้นแต่นำโขงบ่คะ
ครับ
นำหม้องอื่นบ่
น้ำหนองก็ขึ้นแต่ก่อนนะ
อืมน้อง
หนองโคนอยู่ใกล้ๆบ้านนี่
ซุมื้อนี้น้องยังอยู่บ่
บ่ครับบ่บ่บ่มีหนองบ่บ่มี
บ่ โอ้บ่มี
หนองบ่ขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ชาวบ้านยายเหลือเลี้ยงควายหลายเลย
อืม
วัวควายน้ำลอดถนนนี่ผมแล่นไปเบิ่งขึ้นแล่นไปเบิ่งอย่างน้อยนะครับ
บวกควายนี่บ่ ขึ้นหลายบ่บวกควายนี่
ก็ขึ้นคือกัน
บ่
ขึ้นจุดใดก็แล่นไปเบิ่งอะนะ
โอ
ปี้สิบแปดขึ้นหลาย
ปีสิบแปด
ครับ เป็น เป็นพันๆบั้งพุ่นล่ะ
โอ้
ปี18
ครับ ขึ้นทุกบวกวันต่อ
ก็บ่แล้วครับมันก็
บางบวก
บางบัว
อ๋อครับ คุณพ่อเห็นบั้งไฟพญานาคปีแรกปีใดน้อ
บู๊ยมันจะรู้จักมาเพิ่นแล้วเนาะ
บ่แต่จำความได้พุ่น
<laughs> พุ่นแล้ว
ประมาณอายุจักปี เกิดมาอายุจักปีสามสี่ปีบ่หรือจักปี
ไม่ได้จำได้ก็สิประมาณจักสามสามปีสี่ปีก็เห็นแล้วเนาะประมาณนี้นะ
สามปีบ่ โอ้สามสี่ปีเนาะเห็นขึ้นอยู่ไสครับผม
แต่ก่อนมันออกอยู่ทั่วอยู่ทั่วเลยครับ
บ่ที่พ่อเห็นเทื่อแรกไม่เห็นอยู่ไส
นี่ทุ่งนาแถวแถวทุ่งนาแล้วกันแม่น้ำโขง
บ่ทุ่งนาก็ขึ้นบ่ครับ แต่ว่าเห็นเทื่อแรกนี่อยู่ทุ่งนาหรือแม่น้ำโขง
ตอนแรกยังน้ำโขง
น้ำโขงบ่
พอต่อมาก็ออกตามทุ่งตามหนองไปเลยบัดนี้
บ่ ที่เห็นอยู่แม่น้ำโขงนี่เป็นสีหยังครับผม
อ๋อสีแบบใดว่าสีแบบคือจั่งสีชมพูนี่
บ่สีชมพู ขึ้นสูงบ่บัดนี้
โอ้ยขึ้นไปบ่สูงปานใดแล้วก็หายไปเลย
บ่ประมาณจักจักวินาทีคันนับในใจเฮานี่
โอ้ยก็สิ
นับหนึ่งฮอดสิบอยู่บ่
สิถึงอยู่วะ <laughs> บ่ถึงดอก
บ่ประมาณเจ็ดแปดเนาะ
ครับนี่แหละ
ประมาณเจ็ดแปด
อืม
ครับ ในช่วงที่มันขึ้นนี่มีเหือแล่นผ่านมีบั้งไฟ เอ่อเขาจูดมีเสียงปืนเสียงหยังบ่
บ่มีครับ ตอนตอนขึ้นนี่บ่บ่เพิ่นบ่ให้หยังผ่านเลย
บ่ บ่โอ้ขึ้นซื่อๆได้ยินเสียงหยังอยู่บ่ได้ยินเสียงหยังบ่
เสียงเสียงว่าบ่มีเสียง
บ่มีเลยบ่
บ่ครับ
บ่ที่ที่เบิ่งมานี่เห็นใกล้สุดนี่ระยะประมาณเท่าใด
โอ้แต่ก่อนมันไกลๆอีหลีนะประมาณ10เมตรนี่ก็เห็น
บ่โอ้สิบเมตรก็เห็นบ่เห็นเห็นขึ้นสูงบ่ตอนสิบเมตรนี่
ไม่อยู่ไกลมันก็สูงแหละเนาะ
บ่อืมถ้าพ่อเห็นปีใดระยะสิบเมตรนี่
พูดแหละครับ แต่จำความมาได้พู้นแหละ
บ่แต่ใหม่ๆพุ่นเลย
ครับ
บ่ถ้าพ่อเบิ่งจักเทื่อล่ะบั้งไฟพญานาค
ไม่เดี๋ยวนี้บ่ใครเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวนี้
บ่เบิ่งล่าสุดปีใด
โอ้หลายสามสี่ปียังบ่ได้เข้าไปนะครับ
บ่สามสี่ปีแล้วเนาะบ่ได้เข้าไปเนาะครับบาดผมถามอีพอนิดนึงบาดนี้ในเรื่องของความเชื่อนี่ คิดว่าเป็นมนุษย์เฮ็ดได้บ่หรือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ผมว่ามนุษย์เฮ็ดบ่ได้ดอก
บ่อืม
ต้องปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
บ่ครับปรากฏการณ์ธรรมชาติระหว่างบั้งไฟพญานาคขึ้นอยู่หนองกับอยู่แม่น้ำโขงนี่ ความสูงกับสีแตกต่างกันบ่หรือลักษณะเดียวกัน
สีเดียวกันครับ
บ่ความสูงก็คือกัน
ความสูงนี้มันเพราะว่าเราอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
อืม
มันอาจสิประมาณบ่ได้นะ
โอ้ครับโอ้
ตอนเราไปเบิ่งน้ำโขงนี่มันก็ไกล
ครับบาดนี้สมมุติว่าเขาสิมายิงกระสุนสองวิถีกระสุนกระสุนสองวิถีอะนะของทหารน่ะนะที่เขาซ่ากันนั่น
ฮะ
สิมายิงให้เบิ่งจากอีพอนั่งไปหาน้ำ15เมตรนี่ อีพออยากเห็นบ่ว่าลูกมันสิแตกต่างกันปานใด
ไม่อยากเห็นอยู่แล้วคันมาเห็น
บ่อยากเห็นอยากไปเบิ่งอยู่ติ
ครับ
อ๋ออยากไปเบิ่ง
มันจะคือกันบ่
ครับผม
อันนี้มันบ่มีเสียงเนาะ
ครับผมแม่นแหละ
ขึ้นไปเงียบๆเลย
ครับผม
ค่ะถ้าพ่อเห็น
โอ้ขึ้นไปแล้วก็หายไปเลย
ค่ะถ้า จ้ะ
เห็นปีแรกปีใด
โอ้ก็เห็นตั้งแต่น้อยพู้นแหล้ว
บ่จำความได้อายุประมาณจักปี
ก็จำความได้ก็เห็นโลดหั้นแหล้ว
บ่ตอนนี้อายุเกิดพศใด
สิบเจ็ด
17เกิดพศ17ตอนอายุอายุจักปีบาดจะเห็นบั้งไฟพญานาคลูกแรกเลยในสายสายตา3-4ปีได้บ่
ก็สิบ่
หรือป.1ป 2
สิบ
สิบปี
สิบกว่าปีพู้นบ่
10เท่าใด13
เกิดหนึ่งเจ็ดบ่
บ่ ประมาณ
ก็สิประมาณสองเจ็ดเนาะเป็นเทื่อแรกสิบปีเนาะ
อือเอาประมาณนั้นแหละ
ประมาณ 27 บ่ครับเห็นเป็นลูกสีหยังน้อ
จ้ะประมาณนั้น
สี สีแดงเข้มไปจั่งซั้นแหละ
แดงเข้มบ่
แดง
อ๋อ
แดงอมชมพูไปจั่งซั้นแหละ
บ่ขึ้นสูงบ่ครับ
สูง
ประมาณนับในใจจักวินาที
กะบ่ถูกแหล้วอันนั้นน่ะ
บ่นับในใจประมาณ1ฮอด10บ่ที่มันดับหายไปน่ะ
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้กะแบบนั้น
บ่ บ่โอ้บาด
แต่ว่าแต่กี้ขึ้น ขึ้นเบิดเดะ นำหนองนำบ่อนำหยังขึ้นเบิดเดะแต่กี้น่ะ
บ่โอ้
แต่ แต่ แต่เป็นเด็กน้อยแหม
บ่ในช่วงบั้งไฟมันขึ้นมีเสียงหยังบ่เสียงปืนเสียงเรือผ่านมีหยังบ่
บ่ บ่มี
กะว่าบ่มีคนแล่นผ่านแล่นหยังช่วงนั้นน้ำก็นิ่ง
น้ำก็นิ่ง
บ่เห็นใกล้สุดส่ำใดพัดแต่เราเห็นมานี่จากระยะเรานั่งไปนี่
ก็เห็นอยู่กลางโขงหั้นแหละ
บ่ใกล้สุดไหมใกล้สุด
ก็เห็นส่ำนั้นแหละ
โอ้กลางโขงประมาณ15เมตรบ่
สิประมาณนั้นแหละ
15เมตรเนาะอยู่กลางโขงเนาะ
แต่กี้อยู่ห้วยเปนี่ก็ขึ้นก็เห็นแต่กี้น่ะ
บ่ไกลไกลจากเจ้าของนั่งบ่อยู่ห้วยเปียน
ก็ ก็เหลียวไปเห็นนี่แหละ
บ่โอ้ไกลจากเรานั่งปานใดอยู่ห้วยเปีย
อยู่ อันบ่ได้ไปนั่งเบิ่งนะ เราย่างไปจั่งซี้ก็เห็นก็ขึ้นน่ะ
โอ้มันเห็นดีดขึ้นโลด
ขึ้นโลดนำห้วยเปนำหนอง
โอ้
นำสระ นำบ่อ นำหยังขึ้นเบิดแต่กี้น่ะ แต่เป็นเด็กน้อยน่ะ
บ่ โอ้ซุมื้อนี้เหลือหม้องใด
แต่ ซุมื้อนี้เหลือแต่น้ำโขง
น้ำโขงอย่างเดียว
น้ำโขงอย่างเดียว แต่กี้น้ำ
โอ้หนองเหนิงเขาถมเบิดแล้วบ่ซุมื้อนี้
ก็บ่ถมแล้ว แต่ว่าก็บ่ค่อยขึ้น
บ่ บ่ขึ้นเลย
นำสระนำหยังซั้นก็ขึ้นแต่กี้น่ะนำน้ำ
โอ้บ่
นำบ่อ นำสาง นำหยังซั้นน่ะ
โอ้บ่ครับอืมบัดนี้เอื้อยผมถามอันหนึ่งเนาะเอ่อระหว่างความเชื่อเรานี่ระหว่างคนเฮ็ดกับเอ่อกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินี่เอื้อยว่าแม่นตัวใด
ก็ธรรมชาติหั้นแหละ
ธรรมชาติเนาะ
แต่กี้ไผสิมาเฮ็ด
เนาะ
มันขึ้นจั่งใดพี่เวลามันแล่นขึ้น
มันก็พุ่งขึ้นจากน้ำซื่อนี่แหละ
พุ่นแนวตรงบ่หรือแนวเลี้ยวแนวโค้งแนวใด
มีทุกลาย
บ่
บางตรง บางทีมันก็เฉียง บางทีมันก็โค้ง บางทีมันก็ขึ้น
อ๋อ
มันบ่ว่าตรง บ่แม่นว่าตรงตลอดอย่างเดียว
เออๆอ๋อ
ขึ้นไปหลายรูปแบบสาที่เห็นมานะ
ครับผม
บางทีก็เป็นโค้งๆไปก็มีเฉียงไปทางนั้นเฉียงไปทางนี้ก็มี
ครับ ครับผม
เห็นแต่กี้นะ
โอ้ ครับ บาดนี้สมมุติว่าเขาสิมายิงกระสุนสองวิถีให้เบิ่งจากหม้องเรานั่งไปนับไปจากนับไปหาน้ำ15เมตรนั่นนะสิมายิงให้เบิ่งบาดนี้
อืม
เราสิมายิงให้เปรียบเทียบเบิ่งว่าลูกบั้งไฟกับลูกกระสุนตัวนี้นี่มันแตกต่างกันจั่งใดมันคือกันบ่สิเอื้อยอยากไปเห็นการพิสูจน์บ่
อืมบ่อยากเห็นหรอกเพราะว่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
โอ้เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวกับทางพุทธศาสนานะ
แม่นแม่น
เพราะว่ามันสอดคล้องกันกันกับพุทธศาสนานะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามื้อออกพรรษานี่มันตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แหม
แม่นแม่น
พญานาคเพิ่นพ่นไฟเป็นพุทธบูชาแหม
เออบูชาพระพระพุทธเจ้า
เออ มันสอดคล้องกันก็เลยมีความเชื่อว่าบ่บ่แม่นคนเฮ็ด
เออ ครับ ครับบาดนี้มันที่ว่ามันขึ้นนี่มันขึ้น เฉพาะมื้อออกพรรษาบ่เอื้อย
15ค่ำออกพรรษา
บ่ก่อนก่อนนั้นมีบ่มื้อหนึ่งสองมื้อหลังนั้นมีบ่
เท่านั้น บ่บ่มี
บ่มีเนาะ
มีแต่สิสิสิอั่น15ค่ำแล้วก็มาหลังมาอีกเป็นค่ำหนึ่งอิหยังซี้นะ
โอ้จังซั่นเนาะ
ที่เพิ่นว่ามันตกบ่ตรงกันกับลาวอิหยังซี้นะ
ค่ำหนึ่งกับ15 ค่ำเดือน11นี่ตัวใดขึ้นหลายกว่ากัน
ก็มื้อแรกเนาะก็เป็นบางปีดอก
มื้อสิ บ่
อือแต่ว่า
บางปีหนึ่งค่ำก็หลายกว่าอืม
แต่ว่าส่วนมากก็เห็น15ค่ำหั้นล่ะ
อืมเอาพี่เห็น.